ตัวอย่างที่สอง จงจัดสมการวงรีต่อไปนี้ให้อยู่ในรูปทั่วไป สมการวงรีของเราคือ x ลบหนึ่งกำลังสองส่วนยี่สิบเอ็ดบวก y ลบสามกำลังสองส่วนยี่สิบห้าเท่ากับหนึ่งครับ ทำส่วนให้หายไปโดยคูณ ยี่สิบเอ็ด กับ ยี่สิบห้า ตลอดทั้งสมการนะครับ ยี่สิบเอ็ด กับ ยี่สิบห้า จะไปอยู่กับทุกพจน์เลย ทางด้านซ้ายมือและขวามือ บรรทัดต่อไปครับ ยี่สิบเอ็ด กับ ยี่สิบเอ็ด เห็นไหมครับว่าเขาหารกันได้ละ ดังนั้นจะเหลือ ยี่สิบห้า เป็นสัมประสิทธิ์หน้า x ลบหนึ่งกำลังสอง ยี่สิบห้า กับ ยี่สิบห้า เขาหารกันได้ครับ ดังนั้นพจน์ y ลบสามกำลังสองเนี่ยจึงเหลือเป็น ยี่สิบเอ็ด นะครับ ยี่สิบเอ็ด กับ ยี่สิบห้า ผลคูณที่เกิดขึ้นคือ ห้าร้อยยี่สิบห้า นั่นเอง อาศัยกำลังสองสมบูรณ์นะครับ จัด x ลบหนึ่งกำลังสองนะครับ กลายเป็น x กำลังสองลบสองหน้าหลังก็เป็นลบ สอง x บวกหลังกำลังสองคือหนึ่ง จัดพจน์ y ลบสามโดยใช้กำลังสองสมบูรณ์หน้ากำลังสองคือ y กำลังสองลบสองหน้าหลังสอง สามเป็นหกนะครับ ได้ลบ หก y หลังกำลังสองคือสามกำลังสองได้เก้าครับ ขวามือครับ ห้าร้อยยี่สิบห้า เขียนเหมือนเดิมครับ ต่อไป ยี่สิบห้า แจกแจงกับพจน์ x นะครับ ก็จะได้ ยี่สิบห้า x กำลังสอง ยี่สิบห้า คูณกับลบ สอง x ก็คือลบ ห้าสิบ x นะครับ ต่อไป ยี่สิบห้า คูณหนึ่งก็คือ ยี่สิบห้า นั่นเอง ต่อไป ยี่สิบเอ็ด คูณแจกแจงครับ ได้ ยี่สิบเอ็ด y ยี่สิบเอ็ด คูณลบหกได้ลบหนึ่งร้อยยี่สิบหก ยี่สิบเอ็ด คูณกับ เก้า นะครับ ได้ สองร้อยสิบสี่ อ่ะ ยี่สิบเอ็ด คูณเก้า นะครับ รวมกับ อ่า ยี่สิบห้า เมื่อกี้ได้ สองร้อยสิบสี่ แล้วเรานำ ห้าร้อยยี่สิบห้า เนี่ยมาลบออก ก็จะได้สมการในรูปทั่วไปคือ ยี่สิบห้า x กำลังสอง บวก ยี่สิบเอ็ด y กำลังสอง ลบ ห้าสิบ ลบ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ลบ สามร้อยสิบเอ็ด เท่ากับ ศูนย์ นะครับ